วันนี้ผมจะมาเล่าถึงนิยายวายกันบ้างครับ เรื่อง Made in the USA เรื่องเล่านี้เกิดที่ซีแอทเทิลของคุณ KumlungPim ซึ่งนิยายเรื่องนี้เนี่ยผมอ่านมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สมัยนั้นผมก็อ่านในเล้าเป็ดนี่แหละ พอเกิดอาการคิดถึงอยากหามาอ่านในช่วงเนี้ย ก็มาหาใหม่แต่ว่าเอ้ยหาไม่เจอในเล้าเป็ด ก็แบบเกิดอาการซึมๆว่าเฮ้ยเสียดายว่ะ แต่ยังดีที่แบบว่าได้ลอง search หาดู แล้วก็พบว่า อ๋อ เรื่องนี้นักเขียนคุณ KumlungPim เขาเนี่ย เอามาลงใน Read a Write แล้วนี่นาพร้อมทั้งการมีการแบบเอ่อ rewrite บางส่วนเข้าไปด้วย ในโอกาสที่ผมกำลังคิดถึงเรื่องนี้เนี่ย ก็ไม่พลาดโอกาสที่จะอ่านสิครับ ขอเท้าความก่อนเลยว่าณช่วงนั้นน่ะตอนปี สองพันสิบหก เป็นช่วงที่ผมอ่านนิยายวายมากที่สุดในชีวิต เพราะช่วงนั้นผมไปแลกเปลี่ยนอยู่ที่ต่างประเทศ และเมื่อมันก็แบบอืมบ้านนอกบ้านนอกอะ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรเที่ยวเท่าไหร่เลย บางทีก็หนาวและขี้เกียจเกินกว่าที่จะออกไปเดินเล่นไปทำอะไร เลยมานั่งอ่านนิยายแล้วไปแบบมาราธอนเลยครับผม แล้วก็มาสะดุดตากับเรื่องนี้ Made in the ยู เอส เอ เรื่องเล่านี้เกิดที่ซีแอทเทิล ตอนนั้นนิยายที่ผมอ่าน setting จะเป็นแบบเออมัธยมบ้าง มหาลัยบ้าง แล้วส่วนใหญ่เรื่องมันก็จะเกิดในไทยใช่ไหมพอเห็นชื่อเรื่องเนี้ยที่มันเกิดในต่างประเทศก็แบบเอ้ยน่าสน พออ่านดู อืม เหตุการณ์มันคล้ายๆที่เรากำลังเจออยู่เลยนี่หว่า <laughs> นี่แหละจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมจำเรื่องนี้ได้แม่นและเกิดอาการคิดถึงมาเรื่อยๆครับผม ทว่าถึงจะบอกว่า คิดถึงแล้วแบบจำเรื่องได้คร่าวๆ แต่พอไอเนี้ย มาอ่านใหม่มันก็แบบเฮ้ยเปลี่ยนไปนี่หว่าวันเนี้ยก็เลยจะมาเล่าความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปขนาดไหนรู้สึกแบบต่างกันจากของเดิมมากไหม โอเคครับมา ผมจะลองเล่าแบบเป็นเอ่อแนว question and answer ไปครับผม question แรก ความประทับใจระหว่างอ่านแบบเก่ากับแบบใหม่ อันนี้ต้องตอบเลยครับว่าเออจะชอบแบบแบบเก่ามากกว่า เพราะตอนช่วงที่อ่านเนี่ยมันมีส่วนที่ทัชกับชีวิตของผมอะเยอะมากๆ ส่วนแบบใหม่เนี่ยมาอ่านตอนทำงานแล้วความอินก็คือต่างกัน เพราะตอนนั้นคือตอนที่อ่านนะจะแบบเฮ้ยวัยใกล้ๆกับตัวเองอะไรอย่างงี้รู้สึกแบบเออ feeling มันได้บรรยากาศมันได้ แต่นี่คือแบบโอ้โหวัยทำงานแล้วแบบเอ้ยมันคนละ feel เลยว่ะ <laughs> เออ environment มันต่างกัน question ที่สองชอบแบบไหนมากกว่ากัน ส่วนตัวนะครับผมจะชอบแบบเออแบบเก่ามากกว่าครับผม ซึ่งหลายๆ detail ในแบบเก่าเนี่ยผมมองว่ามันดูสมจริงกว่าแบบที่เขา rewrite ใหม่อะ ซึ่งผมรู้สึกว่าแบบ rewrite ใหม่ออกมาแล้วมันรู้สึกแบบดูเป็นนิยายนิยายขึ้นเยอะเหมือนกัน เออ question ที่สามยกตัวอย่าง detail ที่ต่างกันมาหน่อย detail ที่ผมรู้สึกว่าต่างกันหลักๆเลยคือเรื่องนิสัยของพระเอกครับผม แบบใหม่ผมว่าแบบโหพระเอกแม่งดูแบบโคตรคลั่งรักเลยว่ะ <laughs> เออคือจากแบบเก่ามากที่รู้สึกว่าแบบเขาดูหยิ่งๆเย็นชากว่าแบบของใหม่เยอะนะ แล้วก็เรื่องเหตุผลที่พระเอกชอบนางเอกอะผมว่ามันดูน่าเชื่อกว่าแบบของใหม่ แล้วก็จะมีพวกเอ่อ คู่รองที่เพิ่มขึ้นมาในแบบ rewrite ใหม่นี้ ซึ่งผมรู้สึกว่าของเดิมแบบมันเหมือนจะไม่มีคู่รองมั้ง คำถามต่อไปอ่ามีอะไรที่ชอบในแบบใหม่บ้างไหม ต้องบอกเลยว่ามีครับผม ผมชอบที่มีการแก้ไข detail เล็กๆน้อยๆ เช่นแบบพวกเอ่อแอปที่ใช้กันในเรื่อง เหมือนเวอร์ชันเก่าอะครับผมช่วงยุคนั้น มันจะยังไม่มี TikTok TikTok มันยังไม่บูมกันเลยเนาะ ก็จะใช้เป็นพวก Snapchat ไม่ก็ ไอ จี กันนี่แหละครับผมในนิยาย แต่พอเวอร์ชันใหม่อะก็มีการปรับปรุงว่าแบบเอ้ยใช้ TikTok กันเป็นหลักอะไรเงี้ยใช้ TikTok ทำสื่อโซเชียล แล้วก็มีแบบมีพวกแบบเออพวกเพลงวัฒนธรรม pop culture ก็มีต่างกันตามช่วงเหมือนกัน แต่ของเก่าอาจจะมีเป็นเอ่อ Ariana Grande ซึ่งช่วงนั้นเขากำลังแบบเริ่มเริ่มบูมเริ่มฮิตอะไรเงี้ยนะ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นอ่า Doja Cat ซึ่งตอนนี้เชคก็กำลังมาแล้วเหมือนกันเอออะไรพวกนี้ครับผม ต่อไปนะครับผมจะเอ่อขายนิยายเรื่องนี้หน่อย ก็ต้องบอกเลยว่าใครเบื่อนิยายวาย setting โรงเรียนมัธยมในไทย ก็แนะนำให้อ่านเลยครับผมโดยคู่ตัวเอกเนี่ยจะเป็นแนวทะเลาะแล้วคืนดี แล้วทะเลาะแล้วก็คืนดีกันได้อีกหลายหลายรอบในหนึ่งตอนเลยครับผม บางตอนก็คือแบบผมมึงทะเลาะแต่ก็คืนดีกันบ่อยมากงง <laughs> ได้ง่ายๆคือแบบ feel คู่กัดคู่แค้น ไม่ถึงกับคู่แค้นอะคู่กัดคู่หยอกกันนะเออ แล้วก็ฉาก เอ็น ซี ครับผมเรื่องนี้ไม่มีนะ เพราะแบบยังผู้เยาว์กันอยู่อะมัธยมปลายนะเออ แล้วจะมีแบบพูดถึงเรื่องเพื่อนเล็กน้อยส่วนใหญ่จะเป็นแบบในเล่าถึงตัวเอกว่าแบบจะเป็นการปรับตัวในการใช้ชีวิตแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยมากกว่า อ่านแล้วก็จะแบบมีความรู้สึกแบบนึกถึงพวกหนังไฮสคูลเมกาที่เราแบบนั่งนั่งดูกันเรื่อยๆมาครับผม ฝากถึงนักเขียน ขอบคุณคนกำลังพิมพ์ที่สร้างผลงานดีๆแบบนี้มานะครับอ่านรวดเดียวยาวๆจบเลยครับผม <laughs> เพลินมากเลย ใครอยากอ่าน Made in the USA เรื่องเล่านี้เกิดที่ซีแอทเทิลก็ไปจัดกันได้ที่ Read a Write เลยนะครับ